เหตุเกิดเป็นข่าว ดูมายาฮอตนิวส์กดหมายเลข ห้าสอง
พูดถึงแฟชั่นแล้วนะคะพูดถึงแบบว่าลูกๆของเหล่าศิลปินนักแสดงแล้วนะคะคุณมาพูดถึงลูกคนนี้กันบ้างค่ะสำหรับน้องโนล่านะคะลูกสาวของคุณแม่เจนนี่อัลภาชน์นี่แหละคุณเขามีการจัดเต็มแฟชั่นนะคะเป็นแฟชั่นฟุตบอลค่ะคุณเป็นแฟชั่นที่เขาไปเล่นฟุตบอลนะคะเรียกได้ว่า อินเนอร์ถ่ายรูปเนี่ยเหมือนคุณแม่สุดๆเลยวันนี้นำมาฝากกัน
เฮ้ย
น่ารักมากนะคะสำหรับลูกสาวคนสวยน้องโนล่านะคะ
ค่ะ
ลูกของคุณเจนนี่อัลภาชน์แล้วก็คุณพ่อมิกกี้ค่ะนี่แหละก็เป็นแฟชั่นเดี๋ยวนี้เนี่ยเริ่มโตขึ้นเริ่มคุณแม่แบบคุณแม่คุณแม่คุณพ่อคือเขาแต่งตัวเป็นแบ่บตั้ง
ใช
match กัน
สายแฟร์ทั้งคู่
ใส่แฟร์ออกกำลังกาย healthy กีฬานะคะอ่ะวันนี้ก็เลยมีภาพน่ารักแบบนี้มาฝากกันนะคะโดยนะคะได้เผยเห็นพัฒนาการของน้องโนล่านี่แหละที่ดูแข็งแรงสดใสนะคะอ่ะมัดอ่ะสองจุกสองแกะแบบนี้
ทุกอย่าง
<laughs> น่ารักทีเดียวค่ะก็เรียกได้ว่าเป็นลีลาท่าโพสนะคะที่เขาบอกว่าเนี่ยตอนนี้เล่นฟุตบอลเห็นฟุตบอลอยู่ตรงเท้าไหมคุณนะคะโดดเด่นเป็นธรรมชาติเหมือนถอดแบบคุณแม่มาเป๊ะเลย
อืม
บรรดาแฟนคลับเขาก็แบบว่านะเข้ามาคอมเมนต์นะคะแล้วก็มากดอีโมจิชื่นชมในความน่ารักสมวัยของน้องโนล่าด้วยนะคะอันนี้ก็เป็นแฟชั่นน่ารักน่ารักเอามาฝากกันเริ่มโตขึ้นดิฉันว่าคนนี้พัฒนาการก็ไม่ธรรมดา
อืม ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
คุณพ่อคุณแม่สอนแบบว่าดูแลสุขภาพแต่เด็กออกกำลังกายทานอาหารมีประโยชน์อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ทุกอย่างทุกอย่างจริง
และคุณแม่ก็คือคุณคุณเจนนี่ก็คืออีกหนึ่งคนนะคะที่เป็นคุณแม่แล้วเหมือนพี่สาวอีกหนึ่งคน คือดูเด็ก้มากดูเด็กตลอดเวลา
ๆโอ เด็กลงทุกวันเด็กลงทุกวันจริงๆอืม
ใช่ค่ะโอ้โหดูแลตัวเองดีมากจริงๆนี่แหละคือเอ่อผลพลอยได้จากการที่เขาแบบดูแลตัวเองใส่ใส่ใจตัวเอ่งออกกำลังกายเลือกทานอาหารอะไรแบบนี้ค่ะ
เด็ก ใช คือมียิมเป็นของตัวเองด้วยแล้วก็เป็นคนที่หลงใหลในเรื่องของการออกกำลังกายอยู่แล้วนะคะยิ่งมาเจอสามีที่
ใช่ค่ะ อืม ออกกำลังกาย
หลงใหลคลั่งไคล้การออกกำลังกายด้วยเนี่ยไลฟ์สไตล์มันไปด้วยกันแล้วก็
เคมีเข้ากัน ใช่ค่ะ
ส่งเสริมกันและกันแล้วก็ทำให้เนี่ยค่ะผลลัพธ์ที่ออกมามันดีแบบนี้
ผลลัพธ์ก็คือโนล่าแบบน่ารัก <laughs> ค่ะ
เออ ใช่แล้วโนล่านะเห็นคุณพ่อคุณแม่ออกกำลังกายแบบเนี้ยมันซึมซับและน้องก็จะรักการออกกำลังกายรวมไปถึงรักการเลือกรับประทานอาหารดีๆมีคุณภาพด้วยอืมจริงๆบอกว่าเลี้ยงแบบไหนก็ได้แบบนั้นนั่นแหละ
แน่นอน ถูกต้องค่ะ ใช่ค่ะนะ
อืมในขณะที่เราเลี้ยงแบบกินขนมจุบจิบลูกเรา
ก็ก็ต้องกินใช่ไหม <laughs> อันนิดนึงแนะนำได้นะคะ
<laughs> อืม ค่ะ
เออ
อ่ะ